อันนี้คือที่เราเรียนเมื่อกี้นี้ได้ยินเปล่าไม่รู้อ่ะตัวรีเลย์นะคะ เอาใหม่นะใครที่ยังไม่ได้แคปจอเดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคนรีเลย์เราทำงาน2สถานะนะ2สภาวะเนาะแบ่งแยกกันทำงานนะทุกคนนะซึ่งในตัวเดียวกันแต่ลักษณะการทำงานมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกนะคะจะทำงานเป็นลักษณะที่ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นแม่เหล็กนะคะซึ่งเราก็พูดถึงตัวขดลวดนี่แหละหน้าที่ของเขาโดยปกตินะคะส่วนฝั่งนี้นะคะจะขออนุญาตเป็น mouse pointer อะไรวะเอาใหม่ ชี้ผิดอึ๊บอันนี้นะคะอันนี้นะที่ทำดึงดูดอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะมีไฟเลี้ยงนักเรียนลองสังเกตนะคะเราจะมีไฟเลี้ยงที่ตัวขดลวดของเรานะคะแล้ววันนี้เราก็ต่อสวิตช์ให้เห็นการเปลี่ยน contact การทำงานของตัววงจรด้วยนะคะก็เลยใส่สวิตช์เข้าไปนะคะ อีกอันนึงอีกฝั่งนึงนะคะตัวนี้นะอาจารย์จะทำเป็นในส่วนของหน้า contact สัมผัสซึ่งมันเป็นตัวรีเลย์เดี๋ยวเวลาตอนทดลองมันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กให้คุณได้เห็นนะคะว่ามันทำงานถ้าเป็นสภาวะปกติเป็นยังไงถ้า มีผลตอบสนองของวงจรเช่นเราอาจจะมีการกดสวิตช์หรือเราเอามันไปต่อเข้ากับทำงานตัวอื่นนะคะอาจจะมีตัวที่เป็นหน้า contact หรือเป็นเซ็นเซอร์ตัดตึ๊ดอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสภาวะการทำงานได้นี่คือตัวรีเลย์เนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะวันนี้ก็จะให้รีเลย์ของเราทำงานเป็นเหมือนกับ สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะคะทำงานคล้ายๆกับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์เลยก็คือเปิดปิดนะคะเปิดกับปิดวงจรของเรานี่เองนะคะอ่ะถัดมาค่ะไปที่สไลด์ถัดไปเดี๋ยวเราจะดูโครงสร้างของอุปกรณ์ขากันก่อนที่เราจะไปต่อวงจรนะคะก็อย่างที่บอกว่าแบ่งออกเป็น2ส่วนใช่ไหมเราก็จะดูก่อนฝั่งที่เป็นคอยนะคะฝั่งที่เป็นคอยคือด้านนี้คือตัวขดลวดนะคะก็จะมีคอยอยู่2ฝั่งซ้ายขวาบนล่างนะเรียนไปดูตัวจริงกันดูตัวจริงกันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำงานนี้มาต่อวงจรนี้กันนะคะในวงรูปวงจรเขาใช้ไฟ12โวลต์ใช่ไหมคะแต่วันนี้ค่ะอาจารย์จะ drop ลงเอาเหลือแค่9โวลต์จะมีฐาน ถ้าเราต่อกับฐานนะคะต่อกับฐาน9โวลต์2ตัวผลของวงจรเราจะเป็นยังไงติดเหมือนอย่างในรูปวงจรนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันทีนี้ในส่วนของตัวขดลวดนะคะทุกคนอันนี้นะ ตัวขดลวดแบ่งเป็น2ขานะคะอ่ะตัวขดลวดนะคะแบ่งออกเป็น2ขานะ แล้วก็ขา NO กับขา NC นะคะขา NO กับขา NC นะอันนี้นะขา NO ขา NC แล้วก็ขาอีกข้างนึงก็จะเป็นขา common นะคะขา common อันนี้คือฝั่งหน้าสัมผัสอันนี้คือฝั่งหน้าขดลวดนะคะ ที่ตัวจริงค่ะที่ตัวจริงมันอยู่ตรงไหนนะคะ ที่ตัวจริงนะคะอ่ะกลับมาที่ตัวจริงกล้องอยู่นี่อ่ะทุกคนนี่ตัวจริงกล้องมาอ่ะกล้องมานะคะที่ตัวจริงอยู่ตรงนี้ที่ตัวจริงตรงนี้เอ้าไม่เห็น อ่ะนี่นะ ตรงนี้ขา common ค่ะ เห็นนะ อันนี้ขา common นะขาขดลวดซ้ายขวา ตรงนี้จะเป็นหน้า NO NC นะคะ NO NC เวลาให้เรียนใส่ลงไปนะคะปึ๊บเวลากลับหน้า กลับหน้ากลับหน้าอุปกรณ์นะคะเราจะกลับมาอย่างนี้ นะคะกลับมาอย่างนี้นะทุกคน นะข้างบนขาอะไรนะ สีแดงนี้ขาอะไรนะ
Common.
NO เอ้ยไม่พูดขา common นะคะขา common ขาข้างหน้าบวก ซ้ายขวานี่ซ้ายขวาเป็นขาขดลวดโอเคนะ ถ้าเรามองกลับมาอย่างนี้นะคะอยู่ข้างบนนะขาขดลวดสองข้างซ้ายขวาขา NO ขา NC นะคะอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานของเขากันว่าเขาทำงานยังไง อันนี้นะคะตัวนี้นะเวลาใช้งานถ้าเราไม่บัดกรีขาเพิ่มเราจะยัดลงไปในนี้ไม่ได้อาจารย์ก็เลยทำการบัดกรีขาเขาลอยออกมาแล้วแบบนี้นะคะอ่ะอาจารย์ต่อให้ดูกันนะคะเบื้องต้น ลำบากนิดนึงนะคะตอนใช้รีเลย์ นี่อึ๊สอย่างนี้ นะคะ อ่ะทีนี้ ขานะคะข้างล่าง NONC ข้างล่างนะคะขา NONC ข้างล่างมันมีประโยชน์ยังไงกลับดูที่ขานิดนึงขา NO ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวขา NO ทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวรูปนี้แคปจอหรือยัง แคปยัง
ครับครับ
แคปแล้วอ่ะต่อไปทุกคนเลือกที่จะไม่จดนะคะก็เลยใช้วิธีการแคปจอเอานะอันนี้แคปจอยังหน้าที่การทำงานของขา NO กับ NC นะคะอันนี้ขา common ขาขดลวด2อันทำหน้าที่อะไรแคปจอยัง แคปแล้วนะ อ่ะไปเดี๋ยวแคปหรือยังยังไม่เห็นได้ยินเสียงตอบ
ครับแล้ว
ครับ
แคปแล้วอ่ะต่อไปอันนี้คือจุดรอยต่อของขานะคะที่เราจะไปใช้การทำงานนะคะเราจะเอาขั้วลบนะคะของตัวแหล่งจ่ายไฟนะวันนี้ก็จะต่อเข้ากับสวิตช์นะคะกดติดปล่อยดับก็คือ push button switch นั่นเองนะคะแล้วเราก็จะเอาเข้าไปเอาไฟเข้าที่ตัวขดลวดนะคะขา NO กับ NC นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานของเขาว่า ถ้าสวิตช์มันเกิดการสับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไฟดวงไหนติดดวงไหนดับซึ่งขาจุดรอยต่อที่เป็นมาตรฐานของเขาบอกว่าถ้าเป็นขา NC เนี่ยนะคะ normal close เนี่ยตัวเนี้ยเป็น normal close นะคะเราก็ใช้เป็นหมายความว่าเป็นทำการ เปิดปิดตัววงจรของเรานี่แหละนะคะปล่อยให้กระแสไหลนะหากที่ยังไม่เราไม่ทำการจ่ายไฟนะคะเป็นปกติปิดก็คือเป็นวงจรปิดนะคะเป็นปกติปิดที่เรียกว่าปกติปิดนะ แล้วก็เหมือนอันนี้จะพิมพ์ผิดหรือเปล่า ปกตินะคะปิดนะคะหรือนะคะหากถ้าเราไม่ทำการจ่ายไฟให้กับขดลวดหน้าสัมผัสคอนแทคก็จะติดกันนะคะก็ไฟแปลว่ามันจะติดหรือมันไม่ติดเดี๋ยวไปดูนะคะส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นปกติเปิดนะคะเป็น NO นะคะ Open กับ Close นะคะส่วนตัว C ก็คือเป็นแหล่งจ่ายไฟนะคะอ่ะเราจะไปดูกันทีนี้ในส่วนของการทำงานแคปจอเองนะคะทุกคนแคปจอเองนะคะพูดเร็วนิดนึงอันนี้จะเป็นตัวรีเลย์ที่เป็นแบบตัวฐาน6ขาพลาสติกใสนะคะ ส่วนของเราวันนี้เอาแค่5ขาก็พอ อาจารย์มีตัวให้ดูตัววงจรก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปประโยชน์ของมันนะคะ วงจรของมันก่อนนะคะ เมื่อกี้นี้อาจารย์บอกว่าที่ NO กับ NC เราจะดูการทำงานของมันใช่ไหมอาจารย์ก็จะใส่ตัวต้านทานเข้าไปในวงจร นะคะตัวต้านทานไปไหนตัวต้านทานเอามาทำอะไรคะทุกคน drop กระแสเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ค่าความต้านทานเยอะๆนะคะก็ใช้เลขที่มันเท่ากันก็ได้นะคะ สักหลักร้อยค่าอะไรก็ได้นะคะหลักร้อยค่าอะไรก็ได้ให้มันอ่านออกนะคะอาจารย์ขอใช้เป็นเลขหลักร้อยค่ากลางๆแล้วกันนะคะกลางๆของอาจารย์ก็คือ560โอห์ม นะคะขออนุญาตใช้เป็นแบบแถบสีธรรมดานะคะ560โอห์มมีกี่ตัว สองตัวพอดีนะคะแล้วก็นี่นะอาจารย์ต่อเข้าไปที่หน้า contact ด้านล่างนี้นะคะ นักเรียนคะไฟ 12 โวลต์ 2 อันที่เราจะมาต่อที่แหล่งจ่ายทุกคนดูที่แหล่งจ่ายวงจรก่อนนะคะ เดี๋ยวจะว่าต่อแบบไม่เห็นวงจรมันจะต่อได้ไงเนาะเราก็ต้องมี วงจรด้วยนะคะ เราขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็นโปรแกรมนะคะ Simulate นะคะเป็นโปรแกรม Simulate ที่ขออนุญาตเปิดโชว์นิดนึง อ่ะโอ้ยขอโทษเมื่อกี้เห็นเฉลยเลยทุกคนอัน นี้คือลักษณะการทำงานของวงจรเรานะคะหน้าฝั่งนี้นะคะหน้าฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตัว NC นะคะหน้าฝั่งนี้จะเป็น NO นะคะโทษหน้าฝั่งนี้ค่ะจะเป็น NO นะคะ NO นะอันนี้ NC นะคะส่วนนี้จะเป็นขดลวดนี่คือสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะของตัวรีเลย์นะนี้จะเป็นขดลวด นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นขา common นะคะอันนี้อาจารย์ต่อกับหัวใช่ไหมทุกคนอาจารย์ต่อกับหัวนะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของการต่อนะคะคุณครูก็ทำการเอานะคะไฟบวกนะคะเข้าที่ขาของตัว common นะคะไฟบวกเข้าขา common นะแล้วดูฝั่งนี้ก่อนนะคะอันนี้ฝั่งหน้าสวิตช์ฝั่งหน้าสวิตช์สัมผัสนะคะฝั่งหน้า contact นะคะอาจารย์เอาไฟลบนะคะไปเลี้ยงหลอดไฟ นะคะแล้วนะคะเรียนดูนะถ้าเอาไฟลบเลี้ยงหลอดไฟปุ๊บทีเนี้ยตรงนี้ต้องเป็นหลอดไฟของเราก็คือหลอดไฟขั้วลบนะคะหลอดไฟขั้วลบนะคะทีนี้ข้ามมาฝั่งนี้เป็นหลอดไฟขั้วบวกใช่ไหมคะอาจารย์เอาไฟขั้วบวกนะคะมาต่อเข้าที่ขาของตัว NO กับ NC นะแต่ณเมื่อกี้นี้อาจารย์ทำอะไรเอ่ยอาจารย์เอาอะไรมาต่อ อาจารย์เอาตัวอะไรมาต่อคะ อาจจะเอาตัวต้านทานนะคะมาตัวนึงแต่ในแอปอ่ะมันได้แต่ว่าในชีวิตจริงของเราอ่ะมันไม่ได้นะคะเดี๋ยวไฟมันเกินแล้วเดี๋ยวหลอดไฟเราจะขาดอาจารย์ก็เลยทำการเอาตัวต้านทานมาต่อเข้าตัวเนี้ยตัวนึงนะคะอาจารย์ใช้ค่าอยู่ที่560โอห์มอุ๊ยแม่หล่นอาจารย์ใช้ค่าอยู่ที่560โอห์มนี่ ไม่ขึ้น560หน่วยเป็นโอห์มนะคะอย่างนี้อาจารย์มาต่อเข้ากับหน้า contact อย่างนี้นะคะอาจารย์ขออนุญาตต่อตรงให้ดูก่อนนะ ต่อตรงให้ดูก่อนนะคะ ตึ๊ดๆอ่ะตึ๊ดๆขึ้นไปนี่ ขออนุญาตขยับ อ่ะต่อนี้นะ วันนี้เราอุ้ยเอาใหม่ อ่ะต่อตรงแป๊บหนึ่งปึ๊บอาจจะต่อเข้ากับตัวหลอดตัวต้านทานนะคะปึ๊บอย่างนี้นะ อ่ะเซตนี้เซตนั้นขอเอียงไปนิดนึงนะคะไม่งั้นนักเรียนจะเห็นไม่ได้เห็นยากนะคะต่อเข้านี้นะเรียบร้อยอันนึงเข้า NO อันนึงเข้าอันนี้ฝั่งนี้เข้า NO ฝั่งนี้เข้า NC นะคะเอาไฟลบนะคะต่อเข้ากับ แหล่งจ่ายขั้วลบอย่างนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันค่ะฝั่งนี้ที่เป็นฝั่งของขดลวดฝั่งของขดลวดนะคะที่เป็นด้านลบเนี่ยอาจารย์จะต่อสวิตช์เขาไว้นะคะสวิตช์เนี่ยมันจะไม่ได้มีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเลือกได้เนาะด้านหนึ่งเราต่อไฟลบไปแล้วอีกด้านหนึ่งเอาต่อเข้ากับขาขดลวดนะคะแล้วก็ขาขดลวดอีกข้างหนึ่งอาจารย์ต่อเข้ากับไฟบวกนะคะขออนุญาตกลับขั้วนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะอาจารย์รันให้ดูนะคะหน้าตาวงจรเป็นอย่างนี้อันนี้คือสภาวะปกติ ของตัวรีเลย์ในการทำงานนะคะสภาวะปกติเลยนักเรียนดูนะแสงไฟเมื่อกี้มันจะสว่างน้อยกว่าเนาะเพราะว่าอาจารย์เอาอะไรมา drop แล้วค่าของความต้านทานใช่ไหมคะมีผลกับวงจรนะมีผลกับความสว่างของหลอดไฟอาจารย์กดค่ะถ้าเป็นหน้าปกตินี่หน้าปกติเปิด นี่คือหน้าปกติเปิด สภาวะไฟเลี้ยงรีเลย์ปกติดูการทำงานนะคะดูกระแสที่มันไหลนะคะอันนี้คือไฟเลี้ยงรีเลย์ปกติปุ๊บอาจารย์กดสวิตช์ค่ะให้วงจรเกิดการทำงานปุ๊บ สังเกตอะไรคะสังเกตอะไรขึ้นคะทุกคนเอาใหม่สังเกตนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจารย์กดสวิตช์ตึ๊ด หน้า contact ของรีเลย์เป็นไงคะทุกคน หน้า contact ของรีเลย์เป็นไงคะ เงียบกริบหน้า contact ของรีเลย์ขออนุญาตเปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนไม่งั้นต้องนั่งกดมันตลอดนะคะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสวิตช์อีกชนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์ใช้เป็นสวิตช์แบบอย่างนี้เลยทางไฟฟ้าเลยนะคะเป็นแบบกด คันโยกเป็นสวิตช์คันโยกกำลังนึกอยู่ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเอาใหม่ run ใหม่นะคะอ่ะอาจารย์กดนะ ปึ๊บเกิดอะไรขึ้น หน้า contact ของตัวรีเลย์เป็นไงคะมันเหมือนกลายเป็นสวิตช์2ตัวไหมลองดูดีๆนี่ก็สวิตช์นี่ก็สวิตช์ใช่ไหมนะคะตัวนี้วงจรรีเลย์ของเราทำงานเป็นเหมือนกับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการทำงานของตัวหลอดไฟนั่นเองค่ะนะคะอันนี้นะทีนี้ไปดูของจริงกันดีกว่าเราจะต่อวงจรอย่างเงี้ยที่ของจริงทำยังไงอ่ะย่อจอเอากล้องมา ไปต่อของจริงกันค่ะทุกคนเอารูปวงจรมาด้วย นะคะเอารูปวงจรมาด้วยแอบไว้ตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมหว่าเห็นไหมหว่าแป๊บนึงนะจัดระเบียบสังคมแป๊บเอาล่ะได้แล้วขยายนิดนึง ขยายนิดนึงอ่ะอย่างนี้นะทุกคนอาจารย์ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็น9โวลต์นะคะเพราะว่าอาจารย์มีแค่ถ่าน2ก้อนก็คือก้อนละ9โวลต์โดยประมาณนะคะโดยประมาณนะเพราะว่ามีการใช้งานไปแล้วนะคะตัวเลขมันคือ9นะคะแต่ว่าใช้งานไปแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน9หรือเปล่า อ่ะตรงนี้นะคะเนี่ยต่อตามค่ะทุกคนต่อตามต่อตาม อาจารย์ก็ใช้สิ่งนี้นะคะเอาไม่ใช่อันนั้นมันตัว จะใช้หลอดไฟนะคะขาบวกนะจะขออนุญาตต่อไฟก่อนนะคะที่ตรงนี้นะทุกคนมองทันไหมอันนี้คือรีเลย์นะ อันนี้คือขดลวดอยู่ขาด้านบนนะอันนี้คือไฟ ตัวขา C นะคะตัว common นะคะอ่ะอันนี้ก็คือ NONC นะคะปึ๊บ บังเอิญคุณสมบัติของแผง photoboard นะคะทุกคน คุณสมบัติของแผง photoboard เนี่ยอาจารย์ไปต่อกลางแผงนะคะอาจารย์ไปต่อกลางแผงแบบนี้การเดินไฟอ่ะมันจะไม่เชื่อมถึงกันนะคะมันจะนับเป็นล็อก1 2 3 4 5อย่างเงี้ยคือ1ล็อกนะคะแล้วก็ฝั่งนี้อีก1 2 3 4 5นะคะมันจะไม่เชื่อมถึงกันเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้สายจ้ำมาช่วยนะคะอยู่เพิ่ม เอามันมาอยู่เพิ่มทำไมต้องช่วยอ่ะถ้ามันเป็นบอร์ดเล็กๆถ้ามันเป็นบอร์ดเล็กๆแบบนี้บอร์ดที่เป็น size mini อ่ะแบบนี้คือเราต่อได้เลยแต่อันนี้ อาจารย์เอาไปใช้งานแล้วอาจารย์ขี้เกียจแกะออกอาจารย์ก็เลยใช้บอร์ดยาวพอเป็นบอร์ดยาวปุ๊บมันก็เหมือนกันการเอาบอร์ด size mini 2อันมาต่อร่วมกันเป็นอันเดียวนะคะแล้วเวลาใช้มันก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งการใช้งานนักเรียนดูโครงสร้างของมันที่บอกว่า มันถูกแบ่งอันนี้อาจารย์เอาซีกล่างมานะคะเนี่ยมันถูกแบ่งแบบนี้มันจะมีร่องช่องว่างอยู่เห็นป่ะมันเลยมันต่อไม่ถึงกันนะคะมันต่อไม่ถึงกันแต่มันจะเชื่อมต่อถึงกันในลักษณะที่เป็น5ล็อกในแนวนอนอย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5เห็นปะมันจะเว้นช่องว่างเอาไว้นะคะไม่ต่อไม่ถึงกันทีนี้เราก็ต้องใช้สายจำช่วยนี่คือเหตุผลนะคะอาจารย์ใช้สายจำช่วยแบบนี้ ปึ๊บให้มันเชื่อมถึงกันแสดงว่าราวไฟเนี้ยจะต่อไฟอะไรคะทุกคนข้างล่างนี้จะต่อไฟอะไรคะดู อาจารย์ต่อไฟอะไรคะที่ตรงนี้ ดูเมาส์
ไฟลบครับ
ไฟลบนะคะอาจารย์จะต่อไฟลบเข้าไปนะคะเสร็จปุ๊บอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ไฟนะคะแล้วอาจารย์เอามาทางนี้ก่อนเอามาทางนี้ก่อนขานะคะขาขดลวดข้างนึงนะคะขาขดลวดจากข้างนึงอาจารย์เลือกข้างขวาแล้วกันนะคะอาจารย์จะใส่สวิตช์เข้าไป อาจารย์จะใส่สวิตช์เข้าไปนะคะอาจารย์ขออนุญาตใช้เป็นสวิตช์แบบคันโยกนะคะใช้เป็นสวิตช์คันโยกเนาะเพราะว่าเวลาตอนอธิบายด้วยมานั่งกดเดี๋ยวมันจะลำบากนิดนึงนะทุกคนอาจารย์ขออนุญาตต่อเข้าไปอย่างนี้นะคะเป็นสวิตช์คันโยกอาจารย์ใช้สายจ้ำมาไอ้นี่แล้วนะคะ เป็นสวิตช์คันโยก ด้านนี้คืออาจารย์ต่อสวิตช์อาจารย์ต่อด้านนี้แล้วนะคะต่อด้านที่เป็นฝั่งขดลวดแล้วนะทุกคนอันนี้คือสวิตช์ของอาจารย์นะคะข้างหนึ่งอาจารย์ต่อเข้าขารีเลย์เข้าขาของตัวรีเลย์ที่เป็นขาคอยขดลวดอีกข้างหนึ่งอาจารย์จะไปต่อกับไฟบวกนี่ทุกคนต่อกับไฟลบนะจะไปต่อกับไฟลบนะทุกคน เอาล่ะต่อกับไฟลบปึ๊บทีนี้ อันนี้วงจรเรามีแค่นี้ แต่ประเด็นหลักเลยคือเราต้องใส่อะไรคะทุกคน ใส่ไฟเข้าไปค่ะ ใส่ไฟเข้าไปค่ะมีไฟอยู่2อันนะคะมีถ่าน2ก้อน อาจารย์มีถ่านอยู่2ก้อนอย่างนี้นะคะตึ๊ดตึ๊ด ปึ๊บ สิ่งนี้ที่เอามาช่วยอาจารย์ก็คือขั้วถ่านค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะด้านหนึ่งค่ะต่อกับ ไฟบวกนะคะ รีเลย์ดังแล้วนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูกันนะคะ อันนี้อาจารย์ป้อนไฟเข้าไปกับวงจรนะคะอย่างนี้นะ ดูนะ ฝั่งนี้ คือขาข้างนี้คือไฟบวกของถ่านหนึ่งก้อนนะคะแล้วก็ขา common ขาสีเหลืองนี่ก็คือไฟบวกเหมือนกันนะคะอาจารย์เอาไฟบวกนะคะที่เป็นของคู่นี้นะ ไฟบวกของคู่นี้นะคะข้างหนึ่งอาจารย์เข้าคอยนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะอาจารย์เอามาต่อเข้ากับตัวสวิตช์ โอเคนะต่อเข้ากับสวิตช์นี่คือคู่หนึ่งของถ่านนะคะส่วนไฟอีกคู่หนึ่งนะคะอาจารย์ก็เอาเข้าที่ขา common ขา C ตามรูปฝั่งนี้นะคะแล้วก็เอาเข้าไฟลบนะคะ นี่คือเห็นไหมได้ยินเสียงรีเลย์ไหม สภาวะปกติในการทำงานนะคะ อันเนี้ยนะอันนี้ค่านี้คือสภาวะปกติในการทำงานนะคะต้องดูตรงที่สวิตช์ในการกดนะคะนี่คือสภาวะปกติในการทำงานค่ะพออาจารย์เปิดปุ๊บให้สั่งให้รีเลย์ทำงานใช่ไหมอาจารย์กดสวิตช์ปุ๊บ เป็นไงคะ แค่นี้เองติดดับได้ยินเสียงรีเลย์ไหม ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินนิดนึง
ใครได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานกดยกมือค่ะ ได้ยินเนาะนี่คือการทำงานของรีเลย์นะดูไฟด้วยนะคะเดี๋ยวจะขอย่ออย่างนี้เลย ปึ๊บนี่นะ การทำงานของรีเลย์ของเรานะคะกดปิดปล่อยดับเป็นสภาวะเปิดปิดของตัวการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ง่ายๆนะคะที่เอามาให้ลองเล่นกันทีนี้ภารกิจของเราทำอะไรนะคะภารกิจของเราทำอะไรเราจะให้คุณนะคะทำการค่ะต่อวงจรให้อาจารย์ที เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าหน้าตาการทำงานของตัวรีเลย์เราทำงานยังไงนะคะตัวรีเลย์ค่ะทุกคนตัวรีเลย์ค่ะประโยชน์ของมันก็คือให้ระบบการทำงานนะคะเกิดความเสถียรภาพนะคะโดยที่รีเลย์เนี่ยเราสามารถที่จะ ไปปกป้องอุปกรณ์ของเราให้มันเกิดความเสียหายน้อยที่สุดได้นะคะลดค่าใช้จ่ายได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระบบทางไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีผลด้วยส่วนใหญ่ก็จะใช้รีเลย์มาเป็นตัวหน่วงนะคะในการทำงานเนาะรีเลย์เนี่ยเขาก็จะมี ความไวในการทำงานนะคะไม่ใช่แบบเปิดปิดไฟดับเปิดปิดไฟดับแค่นี้นะคะเขาก็จะมีความเร็วในการทำงานของเขานะคะคิดเป็นวินาทีนะทุกคนในการทำงานของเขาเนี่ยซึ่งลักษณะการทำงานต้องมีความไวแบบไหนความไวของเขาหมายความว่าคือมีความสามารถในการที่จะตรวจพบสิ่งปกติของตัววงจรได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนวงจรได้นะคะแจ้งเตือนหรือเกิดการ alarm ได้ alarm หมายถึงอะไรเป็นการส่งเสียงร้องเตือนกรณีที่เกิดมีปัญหาของตัววงจรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็สามารถเป็นตัวตัดไฟให้กับวงจรนั่นเองนะคะตอนนี้ที่แบบมันเกิดการร้อนเกิดการ error อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้รีเลย์มาเป็นตัวหน่วงเวลาได้นะคะหรือสายพานเรามีปัญหาก็จะใช้ตัวรีเลย์ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นตัว breakdown หรือหยุดการทำงานได้นะคะอันนี้คือตัวรีเลย์อ่ะถัดไปทีนี้ประเภทของรีเลย์ค่ะประเภทของรีเลย์เขาก็จะมีอยู่2อย่างเป็นรีเลย์ที่ใช้กำลังก็คือรีเลย์power relay นะคะตัวนี้ก็จะใช้กับพวกที่เป็นรีเลย์ที่มีขนาดใหญ่ใช้แรงดันสูงๆนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรีเลย์ควบคุมอย่างที่อาจารย์มาให้คุณเล่นก็คือรีเลย์ควบคุมธรรมดานะคะการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนี้ก็คือเป็นรีเลย์ควบคุมนะคะใช้ไฟที่ไม่เยอะแต่ก็สูงประมาณนึงนะคะทีนี้ในส่วนของตัวรีเลย์เดี๋ยวเราจะเห็นอีก เอาไปคุมมอเตอร์ได้อันนี้เมื่อกี้นี้อาจารย์ไม่ได้คุมมอเตอร์นะคะเนื่องจากว่า ตัวแรงจ่ายไฟอาจารย์ไม่ได้เอามานะคะก็เลยใช้เป็นอาจารย์มีแต่ถ่านอาจารย์ก็เลยประยุกต์ใช้นะคะกับถ่านเอาเลยแสดงผลผ่านหลอดไฟแต่เราสามารถที่จะเอาไปควบคุมมอเตอร์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไว้เรียนกันในสัปดาห์หน้าเอาเราไปดูวิถ้าเป็นการทำงานของมันอาจารย์ทำแบบนี้มาให้เป็น PowerPoint ในส่วนของการทำงานเรากดสวิตช์เหมือนกันค่ะแต่ฝั่งทางด้านนี้ค่ะถ้าควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะคะก็คือผ่านตัวทรานซิสเตอร์สักตัวหนึ่งแล้วควบคุมทิศทางการหมุนของตัวมอเตอร์นะคะแบบนี้ก็คือจะเป็นแค่ทรานซิสเตอร์ธรรมดาที่มี3ขาซึ่งเบอร์ของทรานซิสเตอร์ที่เอามาใช้ก็จะเป็นเบอร์ BD139 หน้าตาของทรานซิสเตอร์เป็นแบบนี้ค่ะ จะขออนุญาตย่อนะคะหน้าตาของทรานซิสเตอร์จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวคุณจะเจอแบบนี้ในสัปดาห์หน้านะคะเอาไปควบคุมมอเตอร์ อันนี้คือทรานซิสเตอร์เบอร์ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ BD139 นะคะส่วนชนิดของขา1 2 3 อ่านจากซ้ายไปขวานะคะทรานซิสเตอร์นะเราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะแล้วก็ส่วนขา BCE นะคะอาจารย์ยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวสอนหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรเรียนนะคะทีนี้ในส่วนของตัวทรานซิสเตอร์นะมี3ขา1 2 3วิธีการดูที่ตัวโปรแกรมดูโปรแกรมไปก่อนนะคะ ในส่วนของการทำงานของทรานซิสเตอร์ในตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดแบบ bipolar junction นะคะนี่ในส่วนของตัวไบโพลาร์มันจะเป็นอย่างเงี้ยมีลูกศรโผล่มาแบบนี้นี่คือสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า อันนี้จะเป็นขา emitter นะคะขา emitter ต่อลง ground เอาขา base ไปต่อควบคุมการทำงานกับตัวสวิตช์นะแสดงว่าสวิตช์เนี่ยควบคุมขา base การทำงานนะคะแล้วก็มีอะไรอีกขา C เอาไปควบคุมกับตัวมอเตอร์นะคะอันนี้จะหมุนแบบทิศทางเดียวก่อนนะคะหมุนแบบทิศทางเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะให้หมุนแบบ2ทางหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปหมุนกลับได้นะคะอันนี้คือสัปดาห์หน้าต่อไปส่วนอันนี้นะคะ ทางเดียวเหมือนกันเปรียบเทียบให้เห็นว่าอันนี้คือถ้าเป็นทรานซิสเตอร์จะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวรีเลย์นะคะก็ขับมอเตอร์ได้เหมือนกันนะคะขับมอเตอร์ได้เหมือนกันลักษณะการขับของเขาคืออะไรเอาขาอะไรมาเป็นตัวขับคะทุกคน ขาอะไรเป็นตัวขับคะ ขา common อะไรเอ่ย NO หรือ NC ให้เดา NO หรือ NC N อะไรคะ Open กับ Close นักเรียนคิดว่ากระแสมันต้องไหลผ่าน Open หรือไหลผ่าน Close
Open
เพราะนั้นแสดงว่าขาที่มอเตอร์มาต่อต้องเป็นขา NO นะคะส่วนขา NC ที่ใช้อยู่ตอนนี้เมาส์ไปไหนแล้ว ส่วนขา NC ทำอะไรขา NC ทำอะไรก็เหมือนเป็นตัวหยุดการทำงานของมอเตอร์โอเคไหม นะคะถ้าเป็น NO มันก็ปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปทำงานครบลูปนะคะ NC ก็จะคือทำการหยุดนั่นเองนะคะหยุดให้มอเตอร์หยุดหมุนนะอันนี้คือการทำงานของตัว รีเลย์นะคะ ประมาณนี้ ถัดไปนะคะ ประโยชน์พูดแล้วนะคะตามนี้เลยมีแค่นี้นะคะแคปจอครบหรือยังอ่ะเรียบร้อย ให้งานแล้วนะทุกคนใช้เวลาในการทำสัก40 นาทีเนาะโอเคไหม40 นาทีนะในการทดลองวงจรของเรานะคะ ทดลองของเราคืออะไรคุณไม่ได้ต่อวงจรเองนะไม่ต่อวงจรเองนะแต่คุณครูจะให้คุณไปลากเส้นต่อจุดและอธิบายการทำงานของตัว รีเลย์ของเรานะคะใครที่แคปจอไว้ก็ พิมพ์มาหรือเขียนมาก็ได้เข้าใจไหม พูดจนจบแล้วเพื่อนมาครบไปยังวะ13 คนวันนี้ ไม่ส่งสไลด์ให้นะคะเพราะถือว่าให้แคปจอแล้ว นี่นะ ไปลากเส้นต่อจุดเองนะคะทุกคน ทำยังไงนะอีกทีหนึ่ง อันนี้คือออกไม่ชัด ต่อยังไงนะ อันนี้ N อะไรคะ อันนี้ N อะไรคะที่อาจารย์จับอยู่ อ๋อไม่ใช่ N อันนี้เป็นตัวขาอะไรนะ ขา C common นะคะ
คอม
ขา C common ฝั่งนี้อาจารย์ใส่ไฟบวก ฝั่งนี้อาจารย์ใส่ไฟบวกนะเป็นขาคอย ฝั่งนี้อาจารย์เป็นอะไรเหมือนกันขาคอยโอเคไหมคอยฝั่งนี้อาจารย์ใส่ไฟบวก คอยฝั่งนี้อาจารย์ใส่ไฟบวกนะคอยฝั่งนี้อาจารย์เอาไปไหนอาจารย์เอามาใส่สวิตช์ เห็นไหม อาจารย์เอามาใส่สวิตช์นะนี่คือสวิตช์เห็นขาเปล่าเปลือยขนาดนี้นี่คือขาสวิตช์นะที่ขาที่1ของสวิตช์นะคะต่อไปนะคะนี่นะขาคอยอีกฝั่งหนึ่งใส่สวิตช์ต่อไปขา NO กับ NC นะคะ NO อ่ะ NO NO ไฟติดอ่ะ NO ขา NO นะขา NO NO อาจารย์ต่ออะไรไป ตัวต้านทานตัวหนึ่งกับ หลอดไฟขั้วบวก NC อาจารย์ต่อเหมือนกันอาจารย์ต่ออะไรต้านทานตัวหนึ่งกับ หลอดไฟขั้วบวกอาจารย์เอาลบของหลอดไฟสองอันไปไหน ต่อมาชนกันเห็นไหมอาจารย์ต่อมาชนกันอาจารย์เอา ถ่านนะเมื่อกี้เนี้ยเราเอาไฟที่ N เข้าตัวขา C common แล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็เอานี่นะถ่านก้อนเดียวกันนะนี่ถ่านก้อนเดียวกันนะเป็นขาลบ ขาบวกขึ้น C ขาลบลงหลอดไฟ เห็นนะส่วนอันนี้ ส่วนคู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ต่อไฟบวกไว้ใช่ไหมอาจารย์เอาไฟลบไปไหน ลงสวิตช์ โอเคนะ